รู้หรือไม่เอ้ย รู้หรือไม่ว่ามีวิธีการง่ายๆในการที่จะเลือกประกันชีวิตที่ใช่สำหรับทุกคน มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ข้อ 1 เลือกแบบประกันที่ใช่ คือการถามตอบตัวเองให้ดีก่อนครับว่าเรามีห่วงหรือว่าความกังวลเรื่องอะไรมากที่สุด กลัวการจากไปเร็วแล้วคนข้างหลังจะต้องลำบาก หรือว่ากลัวการอยู่นานเกินไปแล้วเงินที่เตรียมไว้จะไม่พอ หรือกลัวการเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่าแล้วจะต้องจ่ายค่ารักษาก้อนใหญ่ หรือ กลัวการที่เงินที่เก็บไว้ไม่งอกเงยเสียโอกาสในการที่จะให้ผลตอบแทนดีๆครับ พอเราถามตอบตัวเองได้แล้วว่าเราห่วงหรือว่ากังวลเรื่องอะไรมากที่สุดก็ค่อยพิจารณาหาแบบประกันที่จะตอบโจทย์กับความกังวลเรื่องใหญ่เรื่องนั้นให้เราได้พอตัดสินใจได้แล้วการหาแบบประกันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ ข้อ 2 เลือกตัวแทนที่ใช่ เพราะใครๆก็บอกเอาไว้ว่าซื้อประกันสำคัญที่ตัวแทนเพราะฉะนั้นให้มองหาตัวแทนที่จริตตรงกันกับเรามั่นใจได้ว่าฝากชีวิตกับเขาไว้ได้แล้วเขาจะดูแลเราเหมือนคนในครอบครัวค้นหาดูนะครับตัวแทนมีเยอะแยะเลย ข้อ 3 เลือกบริษัทประกันที่ใช่ เพราะสัญญาประกันชีวิตเป็นสัญญาระยะยาวจึงควรพิจารณาเลือกบริษัทที่จะดูแลเราได้ไปตลอดมีความมั่นคงสูงและมีนโยบายในการรับประกันแล้วก็การเคลมสินไหมที่เป็นไปในทิศทางที่ต้องการจะดูแลลูกค้าอย่างจริงจังนะครับ ถ้าเราติ๊กถูกว่าใช่ใช่ใช่ทั้ง3ข้อการเลือกแบบประกันชีวิตดีๆก็เป็นเรื่องง่ายนิดเดียวคุณว่าไหมครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์บันทึกไว้ดูย้อนหลังแล้วก็แชร์โพสต์นี้ออกไปเพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่คุณรู้จักนะครับและถ้ามีตัวแทนคนไหนส่งคลิปนี้มาให้คุณดูนั่นคือเขาห่วงใยคุณมากๆเลยนะครับจากใจนายกระหน่ำทำประกันครับสวัสดีครับ